สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า สู้เด้ออุษา ให้เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ตื่นเช้ามาก็ขอจ่มขอบ่นเรื่องชีวิตเจ้าของแหน่เด้อ เรื่องกิจวัตรประจำวันพี่น้อง มื้อนี้ตื่นขึ้นมาก็ได้ใส่บาตรนะพี่น้องเนาะ ตื่นมาทำบุญใส่บาตรเพื่อได้รับแรงบุญ รับแรงบุญกุศลดวง กุศลโชคลาภ อยู่เย็นเป็นสุขเนาะพี่น้องเนาะ ขอจ่มแหน่เด้อ นั่งจ่มนอนจ่มอยู่แหละ ไปไสบ่ได้ แต่จ่ม แต่ได้แต่บ่น งวดนี้อย่าลืมเด้อพี่น้อง เลขติดล่าง หลัก 2 พี่น้องจ๋า หลัก 2 พี่น้อง ถ้าแม่นท้ายก็คือท้าย 4 ท้าย 7 สองท้ายพี่น้องจ๋า ผู้ใดมักสนใจ ผู้ใดสนใจเลขล่างก็ 24 27 เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม 25 กับ 26 เป็นตัวกันเด้อ 25 26 ตัวกัน ตื่นขึ้นมาก็เห็นดอกไม้นะพี่น้อง ดอกอันเดียวนี่เพิ่นว่าดอกกระเทียมว่าซั่น บ้านพี่น้องมีบ่ ดอกกระเทียมว่าซั่นเพิ่นว่า เฮาก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ แถวบ้านก็บ่มี ดอกกระเทียมว่าซั่นพี่น้อง รับเบิ่งดอกไม้สวยๆ เด้อพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ แต่เป็นดอกกระเทียมว่าซั่นเพิ่นว่า เฮาก็บ่เคยเห็นดอก เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะพี่น้องจ๋า ดอกกระเทียมสวยๆ บ่มีแนวเบิ่งก็พาพี่น้องเบิ่งดอกกระเทียมนี่ล่ะ หน้าบ้านก็มีแต่ดอกกระเทียมพี่น้อง สูงขนาด หน้าบ้านเช่า ไม่ใช่หน้าบ้านตัวเอง เช่าเขาอยู่ ปัญญาสิสร้างบ้านก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย อาศัยลูกอาศัยหลาน อาศัยแฟนเขาก็ปาถิ่ม เขาก็ไปมีใหม่พี่น้อง เฮาก็เลยอยู่ผู้เดียว เราก็เลยอยู่คนเดียว เป็นหญิงเดี่ยว สวยงามบ่พี่น้องเจ้าค่ะ เป็นหญิงเดี่ยวอยู่คนเดียว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไปซ้ำซ่าเขาใหญ่ เลี้ยงไว้ให้เขาด่าเจ้าของ ใหญ่มาเขาก็ด่าเฮาพี่น้องเอ้ย เลี้ยงให้เขาอิ่มเขาเต็ม เลี้ยงเขามีความสุข เลี้ยงให้เขาเรียนจบ เลี้ยงหลานก็ส่ำหนึ่ง เลี้ยงลูกก็ส่ำหนึ่ง เลี้ยงหลานก็คือหลาน เขาใหญ่มาเขาก็หากินเส้นทางของเขา เจอหลานดีไคแหน่ พอสิมีกำลังใจเนาะพี่น้อง แต่ลูกแท้ๆ เลี้ยงมามันก็ยังบ่ได้ฮักเฮา ละหลานล่ะพี่น้องเอ้ย เส้นทางแรกก็คือลูก เส้นทางสองก็คือหลาน แม้แต่ลูกก็ยังไม่รัก นับประสาหยังหลานมันสิมาฮักเฮา เลี้ยงไว้ด่าเจ้าของพี่น้อง คนคุมื้อนี่นะ กินนมเฮาแต่ก็ด่าเฮาอยู่ดอก ซั่วกินนมสัตว์สิส่ำใด กินนมสัตว์ก็ผู้ดีก็ดี ผู้บ่ดีก็บ่ดี กินนมเฮาใหญ่มา กินเลือดกินยางเฮา มันยังด่าเฮา ผมทุกเส้น กระดูกทุกท่อน ทุกซีก ทุกอันนี้ เนื้อหนังมังสา เป็นของเฮาเบิด มันก็ยังฮ้ายเฮา ด่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นับประสาหยังเลี้ยงหลาน เลี้ยงไปให้เขาใหญ่ ให้เขาเอาตัวรอด ให้เขาดูแลเขาได้ เฮานั่นก็เหมือนใบไม้นั่นล่ะ นับมื้อร่วงโรย นับวันที่จะร่วงโรย นับวันที่ค่าไม่มีนะพี่น้อง บ่ว่าคนหรือสัตว์ งัวควายค่าบ่มีเขาก็เอาไปฆ่ากิน บางทีก็เป็นสัตว์ที่มีพระคุณกับเรา เลี้ยงเฮามาแต่น้อยจนใหญ่ แต่เขายังเอาไปฆ่า เฮาก็บ่ต่างกับพวกนั้นดอก สัตว์พวกนั้นดอก เฮาเพียงแต่ว่ากินเนื้อกินหนังบ่ได้แค่นั้น คนคุมื้อนี้มันบ่ได้น้อยนักน้อยหนา ที่ฮักพ่อฮักแม่โดยแท้ 100 มีอยู่ดอกจัก 30 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง บ่ต้อง 50 ดอก 30 ไป ให้แค่ 30 เปอร์เซ็นต์ไป เฮาน่ะเฮ็ดกับพ่อกับแม่ ย้านแต่เพิ่นผิดอกผิดใจ ย้านแต่พ่อแม่เสียใจ แต่ลูกเฮา เฮาก็ยังว่าเถียงพ่อแม่ เถียงแต่ตอนเฮายังน้อย ลูกเฮาใหญ่แล้ว มันยังเถียงเฮา มันยังด่าเฮา มันก็บ่แม่นน้อยๆ มันสิ 40 50 แล้ว มันยังอันนี้ ใช้กิริยาวาจาบ่ดีกับเฮา 40 กว่าก็มี 30 กว่าก็มี เลี้ยงมาให้เขากินอิ่ม เลี้ยงเขาให้เขามีความรู้วิชาหากิน แต่ความรู้กลับมาทำลายเรา ลูกน่ะอย่าเอาหลายเด้อพี่น้อง เอาหลายก็บ่นี่ดอก เอาแต่แค่คนเดียวแค่นั้น อย่าคิดว่า เอาหลายคนไป มันสิได้อาศัยเขา เขาสิมาเลี้ยงดูเรา มันบ่แม่นดอก ยิ่งหลายคนแฮ่งนิ่งกัน แฮ่งมาเฮ็ดให้เราเสียใจ บ่มีหยังสิจ่ม จ่มให้ลูกให้หลานนี่แหละพี่น้อง จ่มน้อยอกน้อยเนื้อต่ำใจ ดวงเฮามันคือจั่งอันนั้นแท้ คือบ่คือเขาเจ้าแท้ คือว่าแหละเนาะ คนเฮาแข่งเรือแข่งได้ แข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้ มันอยู่ที่วาสนาไผมัน พุ้นน่ะดอกนั่น มีพี่น้อง ผักอีหุ่ม กินกับป่น กินกับป่นกับลาบ แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ คือผู้เฒ่าเพิ่นว่า คนแต่กี้นี่ สมัยแต่กี้นี่ มันบ่ก้าวร้าว คือมันบ่มียาเนาะพี่น้อง คู่นี้ คือมื้อนี้มันมียาเสพติด แต่ว่าคนที่บ่ได้เสพยาเสพติดก็ก้าวร้าวคือกัน คุมื้อนี้ ย่าอุษาบ่มีคลิปใส่ลง บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่พู้นล่ะสิไปเล่นนครพนม ก็เลยจ่มให้ลูกให้หลาน ผู้ดีก็ดีเด้อพี่น้อง ผู้คิดว่าเฮาว่าผู้ชายนี่สิบ่ได้เพิ่งผู้ชาย แต่กลับได้เพิ่งผู้ชาย ผู้หญิงนี่หลายคนซื่อๆ แต่กลับบ่ได้เพิ่ง ความคิดของเฮาว่าหวังว่า ลูกผู้หญิงสิเลี้ยงเฮา สิดูแลเฮาอย่างดี เฮาสิได้เพิ่ง มันสิบ่เฮ็ดให้เฮาเสียใจว่าซั่น แต่กลับบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้หญิงผู้ชายนี่ผู้สิดีบ่ได้เลือกเพศจักเม็ด อย่าไปคิดว่าแต่ผู้หญิงสิดี ผู้ชายสิบ่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อย่าไปคิด มีแต่ย่าอุษากับมีผู้ชายนี่ล่ะเป็นผู้นำ เป็นผู้เฮ็ดให้เฮาสบายใจคุมื้อนี้ คนที่เฮาคาดหวังไว้น่ะ อย่าไปหวังเต็มร้อยเด้อพี่น้อง อย่าคิดว่าเขาสิให้เฮาตั้งความหวังให้เฮาเต็มร้อย คนที่เฮาบ่ตั้งความหวังให้เขานั่นแหละ มันสิเป็นปาฏิหาริย์มาให้เฮาเห็น คนเฮาแก่แล้วมันก็หวังพึ่งลูกพึ่งหลานเนาะพี่น้อง เหื่อแฮงก็น้อยลง เฮาบ่หวังพึ่งลูก เฮาบ่หวังพึ่งหลาน เฮาสิไปหวังพึ่งไผ แต่สุดท้ายนี่แหละ แต่กี้เคย ย่าอุษาก็เคยคิดว่า เป็นหยังคือถิ่มพ่อถิ่มแม่ พ่อแม่คือได้อยู่ผู้เดียวหั้นนะ เป็นคล้ายๆ ว่าเอาพ่อเอาแม่ไปถิ่มหั้นนะ มันจะมาถืกกับเจ้าของแล้ว คุมื้อนี้มันจะถืกกับเจ้าของแล้ว มีเนี่ย ฉะนั้นเจ้าผู้เป็นพ่อเป็นแม่เจ้าของอะ ส่ำซามีแฮงเฮ็ดก็เฮ็ดไปเด้อพี่น้องเด้อ หากินอยู่กิน เลี้ยงเจ้าของ ดูแลเจ้าของ หาเก็บเงินเก็บทองกักไว้ เพื่อไว้ดูแลเจ้าของยามเฒ่า อย่าไปหวังเพิ่งลูก ผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาไปมีผู้ใหม่ เขาไปมีผัวมีเมียล่ะ เหมือนกับว่าพ่อแม่เป็นกระบอกที่ผุๆ อะแหมพี่น้อง เหมือนกับว่าเขาเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ เหมือนเขาว่าเขาบ่ได้เกิดจากเฮาน่ะ พี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งรำคาญย่าอุษาเด้อ ให้จ่มแหน่ ให้ระบายแหน่พี่น้อง บ่มีหม่องระบายก็ระบายกับพี่กับน้องนี่แหละ เลื่อนผ่านเด้อ คันบ่มักพี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภเด้อพี่น้อง ย่าอุษามื้อนี้ทำบุญเอาบุญมาฝากพี่น้องทุกคน ขอให้พี่น้องโชคดี มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ สวัสดีค่ะ